สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 30 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 3 กับ 7 50 51 53 57 58 59 80 81 83 85 87 89 873 537 183 380 นะคะ จับคู่ก็ 5885 3773 8778 5335 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย เช้ากับบ่ายนี้8มาเหมือนกันเด้อ 80 81 83 85 86 60 61 63 67 68 836 816 860 351 นะคะ จับคู่ก็ 81 กับ 36 83 กับ 16 31 กับ 86 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ8กับ3มาเหมือนกันต่างกัน1กับ6 5กับ7เนาะ ก็157กับ576เนาะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ VIP ของเรานี่แตก3บ่อยอยู่นะจีนเนี่ย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ